หนูก็เลยโทรว่าหาพ่อเบิ่งค่าพ่อตีได้จังซี่นะ
เออ
อ้ายแล้วฝันว่า เราไปหน้าแล้วว่าเรานอนอยู่กับเวทแล้วว่าเราก็ฝันว่า เขาบ่บอกให้ซื้อเลขหกศูนย์ ว่าวันนี้
เออเป็นจังไดอีหล่ากลับมาจากกันบ้านยายละติ
จ้ามาแล้วเรามานำแม่บอก
โอ้เอาเรามาเรียนอยู่นำเลย
จ้าเราหับเรามาบอกอ้ายแล้วว่าเรามาพี่น้ำแน่ล่ะ
เออมันเพราะว่ามันค่อยสิได้ดูแลทั่วถึงเนาะ อืมอืมเอาเราเราก็แข็งแรงแล้วตัวลูก
จ้า อยาก ไป จ้า
อืมอ่าแข็งแรงเอาให้เพิ่นหายให้คุณยายหายสะหายจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีสุขภาพแข็งแรง อืมอีหลาก็ดีอกดีใจแล้วบัดนี้ได้ดูแลผู้เฒ่าละ
จ้า
เป็นบุญมหากุศลผลบุญอันนี้ไงล่ะลูกเอ้ย อืมเป็นจังไดลูกคือว่างวดที่แล้วนี่เลขบ้านนี่เอาบ่ลูก
เอาสี่สองสองสี่น่ะเอาขอซื้อฮอตหนึ่งสี่ใหม่ๆมา
โอ้
นำตัวเก่านำสี่สองสองสี่กับหนึ่งสี่สี่หนึ่งคือเก่า
เออ
งวดนี้ว่าจะนำเลข หนึ่งหกหกหนึ่งนำเด็ก
อันหนึ่งหกนี่มาแต่ไสลูก
อัน เรามาตีเสาเนี่ยรู้ก็เลยว่าเราเคยบอกหกหนึ่งหนึ่งหกนะ
โอ้
งวดเราเถียงกับหนูนะ
เอออันต้นตัวเทนฝันเราเขียนใส่กระด้งให้หั่นเด้
จ้า
เออเราเขียนใส่กระด้งให้อีหลาอยู่อั่นบ้านพุ่นบ้านอิหยังอันทองสุดคุ้นน่ะนะ
อันนั้นมันบ่แม่นดอกเพราะอันที่เราอันมาเขียนว่าบ้านเลขเข้ามันมีเสาจากโตดนางรู้ว่าสิบหกเราว่าสิบสี่งวดออกสิบสี่แล้ว
โอ้
คืองวดนี้เรามาตีแต่เสาเหียนนุ่งก็เลยว่าอันจะออกสิบหกคือเก่าบ่น้องว่า
โอ้เรามาตีเสาเขียนให้เห็นติ
เออเราว่าอันเสานี่กูซื้อมาตั้งห้าสิบบาทแต่สั่นเราว่า
โอ้
เลยว่ามาหาศูนย์นำนกศูนย์นำนะ
เออ
หนูก็เลยโทรว่าหาพ่อเบิ่งค่าพ่อตีได้จังซี่นะ
เออเพิ่นมันก็มีทั้งสองอย่างน่ะลูกเพิ่น
จ้ะ
ตีใส่เสาเนาะตีใส่เสาก็มี
อา เอา
มีโอกาสได้เป็นสิบหกต้นคือว่านั่นแหละ
จ้ะหนูก็อันมา อ้ายแล้วฝันว่า เราไปหน้าแล้วว่าเรานอนอยู่กับเวทแล้วว่าเราก็ฝันว่า เขาบ่บอกให้ซื้อเลขหกศูนย์สามมา
ฮะ
หกศูนย์สามเขาบอกเรา
อันอ้ายผู้ผู้อ้ายผู้ติดกันนี่บ่ลูก
จ้ะ
ไปไปนอนไปนอนอยู่หน้าติ
ไอ้ เออแล้วอันไปนอนอันเก็บผักเก็บหยังอ่ะนะ
เออ
ตอนเว้นมาเก็บผักเก็บหยังมาแล้วไงล่ะนอน
นอนยังเว้นเนี่ย
จ้ะนอนนอนฝันยังเว้นแล้วว่ะ
โอ้ฝัน
เสือผักเวสนาหกศูนย์สามไม่เท่าสักเลยเราว่าเรามัก
เออ โอ้หกศูนย์สาม
จ้ะ
อันเขามาบอกบ่ลูก
เขามาบอกเรายามมื้อเว้นเรานอนนั่นแม่พ่อ
แม่นแม่นผีอยู่หน้ามาบอกบ่ลูก
จักได้ยินแต่เสียงแล้วว่ะ
อืม
ได้ยินแต่เสียงผู้ชายว่า หามือซื้อแล้วเด้อเฒ่าจัดหกศูนย์สามว่าซั่น
เออ
เราก็เลยสะดุ้งขึ้นแล้วก็เลย มาเว้าให้เมียฟังแล้วก็เขียนไว้
อ๋อ เห็นว่าเสเสด็จขึ้นเลยว่าเถอะ
จ้ะ
ปาด
เพราะหันเราก็ได้หลายตัวได้หลายก็รู้ได้สี่ร้อยเนี่ย
โอ้
เราได้
มันเลขที่บ้านน่ะล่ะ
จ้ะ
บ่บ่หลายตัวเนาะลูกเลขที่บ้านก็มีแต่สองสี่กับหนึ่งสี่เนาะ
หนึ่งสี่เราหันไปบอก
เออ
นำตัวกับซื่อ
บัด เออ
ไอ้เราว่าอู้จะให้คุณแทงตัวละพันเนาะเราว่า เจ็ดร้อยเรา
<laughs>
เราซื้อตัวละเจ็ดร้อย
โอ้ อืม
เราซื้อก็ซื้อหลายด้วยบ่มันคือหนูนี่หนูเดี๋ยวว่าเหรียญหลายหนูก็เหรียญจำ
เออ เอามันมั่นใจได้ลูกตัวใดมั่นใจเขาก็เอาตัวนั้นแล้ว อืม
จ้ะ
เพราะว่ามันมั่นใจแห้งก็ต้องเอาบัดนี้อั่น ตอนที่หลานมาอยู่บ้านกลับมาบ้านนี่ผมมาฝันว่าแม่เพิ่นตีเสาเฮียน
จ้ะก็อันนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่แม่พ่อ
อืม
แต่สิตีห้าแล้วล่ะ
โอ้
เออ หลับก็เลยอย่างนั้น
เออ เพิ่นมาตีเสาเฮียนเติมๆบัดนี้
จ้ะ
อืม อย่าลืมเอาหัวขึ้นนำเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
ค่ามันเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนั่นหนึ่งหกหกหนึ่ง มันเป็นไปได้เด้
เป็นไปได้เบิดเนาะ
เออ ฝันสั้นๆมันบ่ลูก
จ้ะวันถึงสั่นฝันด้วยนะครับ
อืมแต่ว่าผู้ผู้อ้ายนี่เห็นว่าฝันจนได้เสด็จ
จ้ะเราฝันเป็นเรื่องสนิท
อืม
แต่เราอันนี้ฟังเราลองไปดูฟัง
อืม มันอันมันสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่บ่ลูก
จักหนูบ่จักกันพอแต่ว่าสินั่งไว้ที่เก่า
เออบ้านเลขที่ก็สินำไว้คือเก่า อืมเพราะว่าหนึ่งสี่มันบ่ทันได้ออกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าพ่อก็มักนำอยู่ดอกหนึ่งเก้านี่ อืม หนึ่งหกหนึ่งเก้านี่ก็มักนำอยู่ดอกเพราะว่างวดที่แล้วก็
จ้ะ
เอาหลายคือกันอยู่หนึ่งหกก็ได้ <laughs> เออ หนึ่งหกก็เอาหลายคือกันอยู่แต่ว่ามันพลาดไป หนึ่งสองสี่บ่คิดพ้อคิดพ้อได้ลูกแต่ว่าพ่อว่าอั่นโอ้ยอีหลาสิเอาบ่เนาะสองสี่นี่เว้าแต่สิบสี่ตัวเดียว
จ้ะ
บัดสองสี่นี่คิดพ้อบ่เนาะว่า
เอาเอา
ออกอีหลีอะ
มันเรียนบ้านบ่ก็เอาคือเก่า
อืม อืมบัดนี้ยายเพิ่นมาอยู่หั่นเพิ่นบ่ฝันหยังบ่ลูก
อันใดก็บอก
อันคุณยายที่มานำเพิ่นบ่ฝันหยังบ่
อันเล่าฝันอยู่แล้วว่าสิ คุ้มน่ะล้าเอาจากเราอะ
เออ
แต่ก็ฝันเนี่ยใดวุ้นเลยจงบอกนั่นน่ะ
อืม เราจำความฝันได้อยู่บ่
เราก็บอกหลายดอก
โอ้ เออ
เราอีหลางมาเนี่ยจะนั่งมาสั่น
เออ
รู้ว่าอายน้องว่ามักเลขนี้ดีเออ กูมักน้ำมันอยู่กูมักหกศูนย์ระวังเถอะ
โอ้ อืมเราเราก็ว่าเรามักนำอยู่หกศูนย์มาติ
อืม
อืม
ออกมามักหกศูนย์เหมือนกันพอ
อืม มีโอกาสอันงามได้ล่ะเลขกันหกศูนย์สามได้เลยพ่อก็ว่ามันคักอยู่ได้ล่ะตัวนี้ก็คือกัน มันเป็นได้ทั้งเลขบนเลขล่างเนาะ
จ้ะ จ้ะ
คันว่าผีมาฮ้องบอกนี่แม่นแท้ๆได้ฮ้องบอกยามเว้นซ้ำนี่
ยามมาเว้นนะบอกบอกยามเว้นก็เลยอายแล้วว่าเรามาคักมีได้นั่งจ้ะ
เออ อืม มักตัวนี้กัน นี่เดี๋ยวโยนให้รวดแล้วเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าพ่อเนี่ยมักสิบเก้าตัวเดียวนี่แล้วงวดนี้
จ้ะ
เอาหัวขึ้นไปเลยสิบเก้านี่เป็นหยังคือขึ้นมักสิบเก้าพวกนี้
จ้ะ
อืมขึ้นอำลำอำลำอยู่น้ำสิบเก้านี่ก็ได้อืม
โอ้ ก็สิเอาคือกัน
เออ
กับหาศูนย์หนูก็สิบ่ลืมหนูก็สิเอาไว้
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกว่าอันซื้อมาต้นละห้าสิบบาทว่าติ
แต่คือห้าสิบบาทได้เลยล่ะ
อ๋อ โอ้เสาซื้อมาต้นละห้าสิบบาท
ค่ะ
โอ้พ่อเกือบลืมตัวนี้เนาะ
อืมเสาต้นนึงเนี่ยห้าสิบบาทอยู่นี่น่ะล่ะอาจารย์
อืม
เพราะว่างวดนั้นเราบอกว่าเถียงว่าเสาสิบสี่ต้นหนูว่าสิบหกหนูบ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยแม่
เออ
แต่มาของคุณแม่เฮ็ดแล้วว่ะ
เออ
เหมือนที่ว่าฟันเกี่ยวแล้วอีก
อืมแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าตัวเรื่องสิบสี่มีแต่ตบเสาซื่อ
จ้ะตบเสามีแต่ว่าเสานี่แม่ซื้อมาต้นละห้าสิบผู้เน่นนี่แล้วว่ะ
อืม
หนูเลยว่ะ
เออ
แม่อย่างน้อเก่าหาศูนย์หรือแม่นหกหาศูนย์น้อหนูคือเท่านี้ละพ่อ
เออ
เวลาหนูของใจหนูว่าอยู่สู่อีพ่อฟังว่า จะเป็นเก่าหาศูนย์หรือหกหาศูนย์หนูว่าเนี่ย แล้วมาตบเสาแม่พ่อ
เออ เหมือนกับสองตัวนี่แล้วลูกมีกันหนึ่งเก้ากับห้าศูนย์ตัวละวานแล้ว
จ้ะ
เพราะว่าส่วนหลายเพิ่น โดนๆเขาสามตัวทีนึงได้เนาะ
อ้ายแล้วเอามาเสียงมึงเมียแล้วว่าแต่ว่าเมียเราฝันขิวผู้บอกหนูก็บ่จัก
อืม
เราฝันว่าเขาเอาทองให้เราหลายๆเด้อพ่อ
โอ้เอาตัวไหนมาเสี่ยงลูก
เอาหกสามหกศูนย์สามนั่นแม่พ่อตัวเราฝันยังเวทนี่
โอ้ เอาไปเสี่ยงเรียบร้อยแล้ว อืม
จ้าไอ้
ฝันว่าเขาเอาทองมาให้วะติ
จ้าไอ้น่ะฝันว่าตั้งแต่เขาเอาข้าวเปียกมาให้แต่เมียเพิ่นฝันว่าได้ทองนะ
โอ้
หนูว่าที่พวกเขาแล้วว่าหนูว่า
เออ บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่คันฝันว่าเขาฝันว่าเอาเขามาให้นี่เข้าได้ลูก
บ่จักคือกันคนฝันคิวก็สิแม่นล่ะพ่อ
เออแล้วผู้เมียฝันว่าได้ทองก็สิบ่แม่นได้ลูกน้อยซะบ่
ฝันว่าเขาเอาทองมาให้ทองเก่าว่าซั่น
ทองเก่า
จ้า
เอ้า บ่แม่นสิเก้าศูนย์หกศูนย์นี่บ่ลูกเพราะว่าทองเก่า
อะละหนูว่าจั่งซั่นล่ะพ่อ
อืม
เนี่ยก่อนหนูสิเว้าสู่อีพ่อฟังกัน
เออ
ว่าสิโทรหาอีพ่อเว้าสู่อีพ่อฟังก่อนก็เลยตีได้แนวใดหนูว่า
โอ้ นี่ลูกคันมันนั่นฝันว่าเอาทองมากระตุกเก่ามันยั่งคือเลขเก้านี่ล่ะ
จ้า
เก้าศูนย์สามเนี่ยเอาหัวขึ้น เอาหัวขึ้นไว้ มิวมันเป็นไปได้เบิดเด้เพราะว่าความฝันนี่ อยู่กับความฝันว่าฝันแม่นบ่แต่ว่าฝันว่าเอาทองนี่พ่อว่ามัน ว่ามันแม่นอยู่แล้วได้อยู่หั่นแล้ว
จ้า
อ้ายซื้อหยังก็ลูก
ไอ้จันไหมพ่อ
โอ้ พ่อก็บ่ได้ถามซื้อเทียว่าซื้ออีหยัง
ไอ้บุญจันทร์
หนูจันทร์มาดิ
จ้าซื้อบุญจันทร์จีละอัน
โอ้บุญ บุญจันทร์อืม อืม เออบุญจันทร์เออเออ
จ้า
น้องทิพย์ฝันแล้วครับ เอฟ ซี ครับฝากโทรมาบอกด่วนที่สุดเลยครับ เอฟ ซี ครับผม เอางวดนี้แหละสิได้ไปหาน้องทิพย์ครับมันออกตัวนี้มา ได้ไปแท้ๆละ
พ่อเด้อ
จ้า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 ลูกเอาขอบคุณขอบคุณลูกน้องทิพย์ไปหลายครับผม อ่า เอฟ ซี ครับผมกะ โศก เป็นเลขของน้องทิพย์เนาะครับเนาะคันของน้องทิพย์เพิ่นฝันนี่เพิ่นโทรด่วนเลยครับ เอฟ ซี ครับ โทรด่วนมาเลยนะครับเนาะ เพิ่นก็อยากบอกอยากแบ่งปันถึงเพิ่นอยากถามว่าความฝันพร้อมอยากให้ตีความฝันให้เพิ่นพร้อมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันลักษณะตีเสาว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ <coughs> ตีเสาเติมเติมอยู่เสามันมีสิบหกต้นครับ เอฟ ซี ครับ เสานี่ก็อาจเป็นสี่ได้เป็นหกได้เนาะครับเนาะก็ที่เป็นหยังเพิ่นสิบหกต้นก็สิบหกต้นล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นซื้อมาต้นละห้าสิบบาทว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนหกศูนย์สามนี่พี่ไส้น้องที่เป็นผู้ฝันนะครับเด้อฝันว่าอ่าเพิ่นมาบอกห้องบอกย่างเว้นนะครับหกศูนย์สามมาสั่นว่าก็เลยมีเก้าศูนย์สามนำครับ เอฟ ซี ครับผมเอาหัวขึ้นหัวลงให้ครบวงจรเลยกลับให้พร้อมครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับเนาะอ่าเลขน้องทิพย์ครับ เอฟ ซี ครับผมให้ มีโชคมีหมานนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พอกันไว้ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ